ค่ะตรงบริเวณนี้นะคะ
สตรอเบอรี่ไหม
สตรอเบอรี่ ไหนคะ <laughs> ตรงนี้เรียกอะไรคะตรงนี้ตลาดอะไรหรอ
อันนี้ไม่ใช่ตลาดค่ะนี่แยกดอยติ ดอยติ
ดอยติ แหล่งขายสตรอเบอรี่เนาะ
ค่ะ
ขอดูก่อนนะคะ เดี๋ยวมาออก ขายโลเท่าไหร่คะตามไซส์ปะ
แล้วแต่ราคาโลละ150ขึ้นไปค่ะ150 180 200 25 28ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นถุงถุงละ80 บาท2ถุง150ถ้าเป็นแพ็คก็คือ80 บาท2แพ็ค150เหมือนกัน
โหอันนี้แดงแป๊ดเลย
อันนี้ลองชิมดูได้เลยเจ้า อันนี้ลูกใหญ่ลูกเล็กแต่ตัวเนี้ยหมายถึงว่ามันจะแดงกว่าตัวนี้นิดนึงตัวนี้ยังออก
เนี่ยเหรอ
ห่ำๆอยู่หน่อยแต่ตัวเนี้ยแดงแล้ว
อืม
จะถ้าพูดถึงว่าความหวานมันจะหวานเหมือนกัน ตัวนี้เอา100ก็ได้เอา1 โลก็ได้
อันนี้เราเอา100ก็ได้
เจ้า
ตามไซส์เนาะ
ค่ะ
ปลูกเองเหรอคะ
เปล่าเจ้ารับมันมา
รับจากไหน
รับมาจากสะเมิงเจ้า
อ๋อสะเมิงตอนนี้สะเมิงเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนแน่ใจเหมือนกันเจ้าว่าเยอะไม่เยอะแต่มันก็ใกล้จะหมดละ
อืม เดี๋ยวดูถุงนี้
เอาเลยเจ้า
มันทำไมถึงอันนี้ถูกกว่าล่ะ
อ๋อหมายถึงว่ามันสุก
ค่ะ
ก็เลยต้องขายแบบเละๆให้เขาไปกินเอาจะดีกว่าดีเหลือมันจะเสียแล้วสามารถจะกินได้เลย
อ๋อคัดเอาใช่ปะ อันนี้คือสามารถกินได้เลยเนาะ อืมค่ะอันนี้จะหวานนะ
หวานจ้ะ แบบนี้ก็เหมือนกับว่าที่อยู่ในกล่องอะจ้ะ
อืม อืมแต่อันนู้น100
80 บาท
80 บาทนี่ก็80 บาท
ค่ะ
งั้นพี่เอาแบบนู้นก็ได้ พี่เอากล่องหนึ่ง อืม
แต่ว่ามันจะสุกแดง
พี่เอากล่องเอื้อให้พี่กล่อง
ถุงละ80แล้วกัน2ถุง150ให้เลย
ก็อย่างนั้น
ถ้าเป็นแพ็คก็80 บาท ถ้าเป็นโลโลละ150 180 200 25 28
นี่แหล่งขายสตรอเบอรี่นะแนวยาวเลยค่ะมีประมาณเกือบ100 ล้านเลยอ่ะ เส้นนี้คือเส้นแหล่งขายสตรอเบอรี่เส้นออกสู่จากจังหวัดเชียงใหม่เข้าจังหวัดลำปางนะคะ
150
มีหลายราคานี่เขารับมาจากสะเมิง โอ้ลูกนี้ลูกใหญ่มากเลย นี่ค่ะ อืม อันนี้ก็ใหญ่
เดี๋ยววันหลัง
เขาก็ขายได้แล้ว นอกจากสตรอเบอรี่แล้วก็จะมีพวก กล้วยฟักทองส้มนะ พี่เอากล่องหนึ่ง
เอากล่องนึงนะเจ้ากล่องไหนก็ได้
อันนี้
กล่องนี้ก็ได้นะ
ก็ถึงเราต้องช่วยเขาอุดหนุนไป อุตส่าห์ขายช่วงนี้ไม่หนาวแล้วไหมคะ
มะนาวเจ้า
ร้อนเนาะ
อยากเข้าแบบ
<laughs> ขายดีไหมคะ
เรื่อยๆเจ้า
เรื่อยๆ อีกทีนี่บ้านอะไรนะ
ลำพูน
นี่จังหวัดลำพูนเหรอคะ
เจ้าจังหวัดลำพูนเนี่ยป้ายลำพูนที่เข้าสู่ลำพูน
อ๋อตรงนี้เขาเรียกอะไรอะคะ
ดอยติ
ดอยติ
เนี่ยครูบาศรีวิชัย
ครูบาศรีวิชัยอ๋ออันนี้จังหวัดลำพูนนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็คือเส้น จังหวัดลำพูนนะคะเส้นที่ขายสตรอเบอรี่นะคะช่วงนี้หน้าสตรอเบอรี่ก็ ขายสตรอเบอรี่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ นะ เดี๋ยวกระเป๋าก่อน ก็ใครไปเชียงใหม่ก็ต้องผ่านเส้นนี้ จากเชียงใหม่กลับกรุงเทพต้องผ่านเส้นนี้อยู่แล้วนะคะก็อย่าลืมแวะ ซื้อสตรอเบอรี่กลับบ้านนะคะจังหวัดลำพูน